อยู่บ่
สวัสดีครับ มาหาขุดปูครับ อยู่ ทุ่งนาขุดปูตอนเที่ยงครับ ติดตามรับชมกันได้เลยครับว่า เสพพอได้ไปออมบ่ครับ ก็เดินก็ขอขอบคุณนะครับ ที่มารับชมคลิปแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาขุดปูครับ หาปูครับอันนี้ เลิกอีหลีครับ พอแล้วครับ เห็นปะ
เนี่ย
มือจกก็เลยนะ
มันจะเหนียบ เนี่ย หูสั่นแท้เออหูสั่นสั่น
พอหูแล้วครับ โอ้หูสั้นนี่เลย บ่ค่อยเห็นนะครับแสง พอปะ
โอ้ย
นี่ครับหูหนึ่ง หาหูนะครับหลายหูเยอะพี่ฮะ
เอาเกิดเบิ่งดูหน่อยเหี่ยวหูก็เสีย
ไปครับย่างหาง หูปูครับแดดแห้งครับ ขุดปูตอนเที่ยงโอ้พี่เด พี่เด
เป็นมันหูใหญ่อยู่บ่ มันบ่ใหญ่ ไปเบิ่งไหม
เบิ่งมวยต่อครับ งูหน่อยครับ ไปไป หนึ่งสองสาม ไป มาไม่ไม่ ไม่ไทยหน้าอะไรไปละ โอ้ครับ เอ๊ะมันมีบ่ลองมึงบ่
อืม
ไปพอแล้วครับ งูนี่ใหญ่อยู่ครับ โอ้ยอยู่ตื่นอยู่ตื่นพอพอแล้วพอแล้วพอแล้วตื่นนั่น เห็นไหมครับ อยู่ตื่นตื่นนี่ครับ ตกผงตกผงตกผง เดี๋ยวเดี๋ยว
มันสิเงียบ กล้องบ่เห็นปูเด้อกล้องเห็นขีดดิน โอ้ยโอ้ยตรงสีไทยแน่เนาะ
นี่จะตื่นนี่
เออ
นี่ได้แล้วครับ นี่ครับ
เออจังสีแค่นี้เนาะ
สามตัว โอ้คนง่ายอยู่มันเป็นดินดินใต้ เป็นไงโอ้พอแล้วพอแล้ว โอ้ กูด นี่ หนึ่งแต้ม ปีหน้าบ่ต้องไถนาเลยเชี่ยวขุดปูจนเป็นหลุมหมดแล้ว เลิกอยู่ดิ พอแล้วครับ โอ้โหสามอีกเสร็จแล้ว อืม โอ้ ตัวใหญ่เลยนะ นี่ได้ไงคู่พี่พี่ ไป นี่นี่ เออมันก็ดิ่งลงไปสิวะปูแบบนี้วะ ขุดยากปะว่าคือปูบ้านเขาวะมันดิ่งไหม ตกผงแล้ว นี่มันละดิ่งดิ่งลงไปไหม
มันสั่น
นี่แหละ อ๋อ เอ๊ะ ไงอยู่ ไงอยู่ ถามอีกเท่าเลย แห้งยอมโอ้ โอ้หักไหม หักไหม ไป
บรรยากาศ ขุดกระปูตอนเที่ยง
โอ้อันนี้ว่าเดี๋ยวคุณยากเลยเยอะเยอะเอิงเยอะเยอะ เยอะเอิงเยอะ เว้ย ปูเขาให้ <laughs> ปูออกแห้งยากครับตัวนี้ <laughs> บ่ต้องออกแห้งเลย
อือหือ
<laughs> เบิ่ง โอ้ตกผงแล้ว คือบ่เห็นตัว มีแต่ผง โอ้นี่เด้ นี่ บังไว้นะ ลงผงไปบักเหล็ก บ่ใหญ่ปานใดวะตัวนี้ โอ้ใหญ่อยู่ นี่ครับผลงานมื้อนี้ครับเอาซ้ำนี้ก่อนแล้วครับเดี๋ยวยังไป ติดตามรับชมว่าสิเป็นยังกินครับ ว่าคิดว่าสิออปูแล้วครับมื้อนี้ บ่ได้กินดนแล้วครับ ปูมีแต่โตมันๆนะครับ สวัสดีครับ นี่แหละครับปูที่ไปกลมาตอนแรกครับเบิ่งมันมันครับ โอ้มันเต็มกระดองเลยครับ แล้วก็สิเอามา เฮ็ดอ้อยปูครับเมนูต่อไปครับ เดี๋ยวถามมาเบิ่ง รับชมนำกันครับเดี๋ยว มากินข้าวแลงนำกันนะครับบัดนี้
บ่ต้องถ่ายคลิป
เราจะอ้ออีปูนะครับเบิ่งมันมันครับ มันนี่ โอ้ก่อนบางไงเลยครับ
ตามเบิร์ดถ่ายคลิป
นี่ครับปูกดมาได้บางแรงนะครับ มันนะครับ ไอ้ ซุ่มซุ่ม กระดองซุ่มอึกมันนี่ก็สิ จังสิเอาไปตำปั้นเอาเนื้อมันครับอันนี้ นี่มันก็สิเอาไปอ๋อ อ๋อให้มันแข็งๆครับอันนี้ กว่าสิได้กินนี่ยากเติบอยู่เด้อครับ อ๋อไอ้ปูนี่ครับ ปูมีตัวมันๆนะครับ มึงมันก็ อีกหลายครับ โอ้มัน พูดละ โอ้ มันมีคนมาเลยได้ปูเนี่ย นี่ปูนี่ตัวเมียมันจังหลาย นี่แกงสูตรนี่
ก็คือมันหลาย
ไอ้ปูเมีย เอาตัวนั้นเอาตัวนั้นหลายเลย
เด้อ
เราก็ไม่ได้ทำมันหรอกนี่
มันบ่หมด
มันอะไรกันเนี่ย เขาต้องแกะทีละครึ่งว่ะนี่มันมันติดติดนี่มาทำนี่
แบบนี้
โอ้ย
รอหน่อย เดี๋ยวทุกคนรอดูนะคะว่าอลันเนี่ยจะก้าวลงสะพานแบบไหมนะคะแต่โดดลงไปแล้วเด้งดึงขึ้นมาแบบอย่างเท่ส่วนอลันเหรอคะไม่เอาครับผมกลัวครับมันสูงเกินไปครับหนีครูดีกว่าหนีไปไหนแล้วล่ะครูบอกว่าไม่ต้องหนีไปไหนยืนอยู่ตรงนี้แล้วลงตามครูมาเลยนะหนึ่งสองสามผมลงไม่ได้นะครับครูกลับมาช่วยผมก่อนครับกลัวก็กลัวค่ะแต่ใจก็อยากเล่นขออลันฝึกอันนี้ให้เก่งก่อนนะครับแล้วค่อยไปขึ้นอันสูงๆนะหัวใจจะวายนะคะแม่นะคะหัวใจจะวายดูนะคะว่า
แล้วบัดนี้ขั้นตอนต่อไปก็สิเอาเอาไปตำนะครับ ครับ สิไปตำเอาเนื้อมันมาเนี่ยครับ อืมตอนนี้ก็สิเป็นอ๋อ อ๋อมันนะมันแข็งครับ นี่ครับ อ๋อมันนี่ปูมันแข็งๆครับ นี่ครับ นี่ครับมันอีปูที่ว่าออกมาแล้วมันก็สิแข็งแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะเอาเนื้อมา มาคั่วอีกรอบนึงครับ หลายขั้นตอนครับกว่าจะได้กินครับ เนี่ย ขั้นตอนนี้ก็ตำ ตำมาเนื้อมันมาปั่น เนี่ยขั้นตอนการตำไอ้เนื้อปูนะครับ ตำตำตำแล้วก็ไปปั้นเอาน้ำมัน หลังจากที่เราตำเนื้อมันแล้วเนี่ย ขอ นี่แหละครับ เคยมาเมนูอ๋ออีปูครับ ว่าท่านได้เสร็จเลยครับ นี่แหละครับขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ใส่ผักไอ้ผักบัวผักซีลาวครับ ก็บักบวบบักบวบมีใส่ก่อนหน้านั้นแล้วครับ เอาว่าขวดอุดเอาครับ นี่ครับ ผักยุบแล้วครับอันนี้มันจะเป็นแบบนี้ครับอ๋ออีปูครับ อ๋ออีปูครับแซ่บๆต้องกันครับอันนี้ แซ่บ
เดี๋ยวชิมก่อน
เดี๋ยวได้ซิมมาดิครับ อ่ะซิม แซ่บ นี่ครับ ตบท้ายด้วยผักกระแง่งครับ เสร็จแล้วครับอันนี้ครับมาได้กินข้าวกันครับอันนี้ แก้วกุ้ง อ้อยปูครับ